ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวครับกับ ยู ดี เอส Home รับสร้างบ้านครับวันนี้พาทุกคนมาดูเพื่อเป็นแนวทาง จากซ้ายไปขวาครับจากซ้ายไปขวาก็อยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร แล้วก็จากด้านหน้าถึงด้านหลัง อยู่ที่ เก้า เมตร เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณประมาณเป็นตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรครับ ไม่หนีงานไม่ทิ้งงานครับถ้าเกิดว่าท่านต้องการช่าง รับทำบ้านที่ไว้ใจได้ครับในเขตภาคอีสานก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานที่ผม การันตีในเรื่องของการที่คุณภาพครับพาทุกคนเนี่ยมาดูกัน จะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่ดูป้ายกันหน่อยนะครับ ยู ดี เอส Home รับสร้างบ้าน โอเคครับข้อมูลการติดต่อก็ดูตามนี้ครับบ้านหลังนี้งบประมาณในการสร้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทครับเป็นงานเหมา นี่เป็นแบบนี้ครับโอเคนะครับบริเวณด้านข้างสีก็จะเน้นเป็นสีเทาครับขอบบัวก็จะเป็นสีขาวครับ ตามที่เห็นนะยกสูงจากตัวพื้นดูจากลักษณะสายตาก็น่าจะประมาณสักห้าสิบเซนนะครับโดยประมาณโอเคนะครับ พาทุกคนได้มาดูกันเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้บ้านสวยๆหนึ่งหลังนะครับทีมงานที่ไว้ใจได้นะครับในเขตภาคอีสานครับ อีกหนึ่งหลังเลยครับพามาดูกัน บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีระเบียงในการนั่งเล่นอยู่ครับขนาดพื้นที่ของระเบียงอยู่ตรงนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่คูณหก สี่คูณหกเมตรได้ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราเดินไปในไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ควรที่จะมีสัก สามห้องนอนสองห้องน้ำครับแต่เจ้าของบ้านท่านก็ ตัดห้องนอนห้องหนึ่งออกเป็นห้องโล่งสบายๆครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นระเบียงบริเวณนั่งเล่นครับสบายๆเวลาที่เรามีกิจกรรมช่วงปีใหม่เทศกาลสงกรานต์สามารถนั่งเล่นได้ครับพื้นที่ถือว่าโล่งเลยนะครับ อืมดูภายในตัวบ้านกันครับ เจ้าของบ้านท่านต้องการประตูที่เป็นประตูไม้ครับก็สั่งแบบนี้ก็ได้ตามนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านครับเข้ามาดูภายในห้องโล่งครับโอ้โห นี่เป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นฝ้าหลุมครับฝ้าหลุมสามชั้นครับ สามชั้นพร้อมกับไฟที่เรียกว่าเป็นแบบซ่อนไฟด้วย มีมิติในการที่เราจะได้เห็นครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตัดออกเป็นห้องโล่งครับสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งครับสามารถที่จะกั้น เป็นสามห้องนอนก็ได้แต่เจ้าของบ้านท่านต้องการที่จะปล่อยให้โล่งๆครับ ตามที่คุณพ่อคุณแม่ท่านต้องการก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบนี้ นะครับ สองห้องนอนครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันทางด้านนี้ครับกระเบื้องนี้จะเป็น ลายไม้ครับของแกรนิโตขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนลายไหนก็สามารถคุยกับผู้รับเหมาได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเหมือนกันครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ นะครับเป็นเหมือนด้านนอกที่เราได้เห็นเมื่อกี้นะครับสามารถที่จะบอกทีมช่างได้นะครับว่าเราอยากจะได้ปลั๊กไฟไว้ตรงไหน จุดไหนบ้างนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ ห้องนอนห้องนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าคูณสี่ เมตรครับ พื้นที่ใช้สอยนี้ถือว่าโอเคเลยครับถือว่าใหญ่เลย ประตูก็จะเป็นแบบ ยู พี วี ซี ครับไม่บวมเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนถ้าโดนความชื้นนะครับ อ่ะเราเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เปิดไฟนะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีห้องน้ำรวมกับห้องน้ำในตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับสีก็จะเน้นเป็นโทนขาวครับ ดูห้องน้ำกันนะครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับ ลายกระเบื้องขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้เป็นลายไหนสีอะไรนะครับกระจกครับนี่เป็นกระจก อ่านะครับจะเป็นแบบนี้บางบ้านที่เขาทำอาจจะมีกระจกที่เรียกว่าเป็นแบบสวิตช์ไฟเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีสีสันเลยครับแต่ว่าหลังนี้ก็จะเป็นกระจกแบบธรรมดาตัวนี้จะเป็นซิงค์ล้างหน้าอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นโซนเปียกและก็โซนแห้งครับเดี๋ยวเราไปดูโซนอาบน้ำครับ ลายกระเบื้องพื้นนี่จะเป็นแบบ ต้องบอกว่าเป็นแบบด้านๆครับเดินแล้วจะไม่ลื่นครับจะไม่ได้มีปัญหาต่อการที่จะลื่นล้มนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ฝักบัวแล้วก็ที่วางสบู่หรือเอาเราอาจจะวางตรงนี้ก็ได้ นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนี้ก็เจ้าของบ้านท่านก็ซื้อมาให้ทีมช่างนะครับได้ดำเนินการติดตั้งให้นะครับ โอเคนะครับ ห้องน้ำอยู่ที่ประมาณ ประเมินด้วยสายตาน่าจะประมาณสอง สองคูณสามเมตรโดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมต่อไปก็จะไปดูห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ เข้ามาดูกันครับก็ขนาดความกว้างความยาวก็เท่ากับห้องแรกครับนี่เป็นห้อง นอนที่เรียกว่าเป็นแบบนี้ครับเป็นไฟวิบวับวิบวับเลย นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะสามารถที่จะแจ้งผู้รับเหมาได้นะครับ กระเบื้องนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะชอบเป็นแบบเรียบ บางคนอาจจะชอบเป็นลายไม้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเราไปดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำที่เรียกว่าเป็นแบบห้องน้ำในตัว จะเป็นแบบนี้ครับเปิดเข้ามาก็จะเหมือนกันกับห้องแรกครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลายกระเบื้องจะต่างกันนะครับลายกระเบื้องตรงนี้ก็จะเป็น ขาวพร้อมกับเปลวหมอกนะครับ ตามที่เห็นตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นไหมอ่าก็จะมีเดินสายไว้ถ้าเกิดว่าเราจะติดตั้งก็สามารถแจ้งผู้รับเหมาได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดินไปดูบริเวณที่เรียกว่าเป็นแบบห้องครัวนะครับ นี่ครับไฟวิบวับวิบวับเลยบริเวณด้านบนของตัวบ้าน นะครับแสงที่เห็นในจอมันจะกระพริบนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่กระพริบนะ มันจะเป็นแบบสลับสีกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ห้องโล่งครับ ดูไปแล้วก็สบายตานะครับตามที่เห็น กว้างเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ทะลุมาตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะก็สามารถคุยกับทีมช่างผู้รับเหมาได้ตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับ เป็นแบบเรียบง่ายครับเพราะว่าเจ้าของบ้านท่านก็บอกว่าอนาคตเดี๋ยวจะต้องมีการต่อไปเป็นห้องครัวที่มันเป็นแบบครัวบ้านครัวไทยอยู่นะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบครัวที่เรียกว่าเป็นแบบ ทำแบบไม่ได้ย่างไม่ได้อะไรจนเกินไปนะครับอย่างน้อยๆก็หุงข้าวทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นครับเดี๋ยวทะลุไปดูบริเวณด้านหลังของตัวบ้านครับ ทะลุมานี่ ด้านหลังของตัวบ้านครับ สิ่งที่พิเศษที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของท่อที่อัดน้ำยากำจัดปลวกครับจะอยู่บริเวณด้านหลังถ้าเกิดว่ามีน้ำยากำจัดปลวกก็สามารถที่จะแบบอัดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีการเทพื้นออกจากตัวบ้านมาประมาณสองเมตรครับนี่สองเมตรเลยนะ ก็ถือว่าไม่น้อยครับตามที่เห็นนะ จะเป็นแบบนี้แล้วการเก็บงานรายละเอียดของการเก็บงานนี่คือถือว่าเนียบมากครับตามที่เห็น จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบอยากจะได้ช่างทำบ้านที่ไม่หนีงานไม่ทิ้งงานครับก็จะเป็นอีก หนึ่งหลังครับที่ผมพามาดูเพื่อเป็นแนวทาง ยู ดี เอส Home รับสร้างบ้านก็จะรับเหมาในเขตภาคอีสาน นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการที่จะติดต่อกับธนาคารในเรื่องของการที่จะแบบเช็คเครดิตอะไรต่างๆก็สามารถที่จะดำเนินการจัดให้ได้ครับตามนี้นะครับ บริเวณตัวบ้าน สีเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบได้ตามที่เราต้องการนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับดูกันด้านข้างกันอีกทีนะครับ จะเป็นกันแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านครับบ้านหลังนี้ครับ สองห้องนอนครับสองห้องน้ำคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเป็นสามห้องนอนก็ได้ครับเหมือนที่เราได้ไปดูเมื่อกี้นะครับห้อง ห้องที่เรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะครับเขาก็ตัดรวมนะครับเพื่อที่จะแบบไม่ให้มีห้องเพิ่มนะครับมันก็จะเลย มีแค่สองห้องนอนสองห้องน้ำโอเคครับผมถ้า สนใจในเรื่องของการที่จะติดต่อช่างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับข้อมูลในการติดต่อช่างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ยู ดี เอส Home รับสร้างบ้าน นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ อยู่ด้านนี้ครับ โอเคนะครับถ้าสนใจก็ข้อมูล ตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ